ใต้ของเราประมาณก็ได้ครับ
ภาคใต้เนี่ย
อืม
ทั้ง 14 จังหวัดนะครับผมเคยสำรวจก็ประมาณเอาตัวเลขกลมๆก็คือ1,000
ฮะฮะ ประมาณ1,000 คน
ประมาณ 1,000 คน
มองภาพรวมว่ามีสถาปนิกอยู่ประมาณ 1,000 คน
นะฮะ ครับประมาณ 1,000 คน
และ1,000 คนนี้กระจัดกระจายกัน
กระจัดกระจายกันครับ
ดูแล
กระจัดกระจายกันก็โซนใหญ่ๆก็จะเป็นหาดใหญ่ภูเก็ตแล้วก็สุราษฎร์
อ่า อ่า
นะครับ
ที่มีสถาปนิกเยอะหน่อย
ที่มีครับเยอะหน่อย
นะครับอ่า
และนอกนั้นก็กระจายกันอยู่ตามจังหวัดทั่วๆไปนะครับ
อ่าอ่า
อย่างหาดใหญ่เนี่ยก็จะมีสักประมาณ 200-300 คน
ครับ
ภูเก็ตก็สัก200แต่ภูเก็ตนี่
อืม
nature ของสถาปนิกภูเก็ตก็คือเขาจะไม่ใช่สถาปนิกท้องถิ่น
อ่า
นะครับ
จะเป็น
จะเป็นไปจากส่วนกลางบ้างไปจาก
อ่า อ่า
เชียงใหม่นะครับที่ไปทำหากิน
ที่ไปทำมาหากินไปทำงานที่นู่นนะฮะ
แล้วก็จะย้ายต่างกับที่หาดใหญ่ซึ่งหาดใหญ่นี่ส่วนใหญ่จะเป็นสถาปนิกที่เป็น
ครับ อืม local เลย
local ซึ่งจบจากมทรศรีวิชัย
เออ เอออย่างนั้นดีอย่างนี้ดีนะฮะ
นะฮะตรงนี้จะไม่ย้าย
ครับครับหาดใหญ่นี่ธรรมชาติไม่ย้ายเลย
นะครับ ไม่ย้ายฮะเขาอยู่ที่โน่นเลย
เขาอยู่ที่นู่นเลย คือเปิดสำนักงานสถาปนิกที่นู่นนะแล้วทำมาหากินที่นั่นนะฮะ
ครับเปิดสำนักงานที่โน่นเลย ครับ ครับ
ยกตัวอย่างอย่างหาดใหญ่ที่ออกแบบอะไรบ้าง
หาดใหญ่
เออนะฮะ
ปีนี้เนี่ยนะครับงานทั่วๆไปเนี่ยออฟฟิศเยอะมาก
อืม นะฮะ ครับ
ทั้งอพาร์ตเมนต์
หาดใหญ่นี่มันเป็นเหมือนเมืองศูนย์รวมเลยนะนะฮะ
คอนโดมิเนียมเนี่ยปีนี้
ฮะ ครับ
ผมเพิ่
เริ่มมีไหม ไอ้พวกอาคารพระ
งประชุมร่วมกับนายกอสังหาที่หาดใหญ่เนี่ยนะครับ
ฮะครับ ครับ
แทบไม่น่าเชื่อว่าคอนโดมิเนียมในหาดใหญ่40กว่าแท่งโครงการ
เดี๋ยว40กว่าแท่ง
ใช่ครับ
ความสูงแท่งหนึ่งประมาณเท่าไหร่
ความสูงแท่งหนึ่งก็
ฮะ 23 เมตรหรือ24 เมตร
เกิ
เกินอีกเหรอฮะ
นครับเกินเป็นคอนโดมิเนียมที่
เหรอครับ อืม อืมเป็นไฮไลท์ขึ้นมาเลยเหรอ
ตั้งแต่ 100 ยูนิตไปจนถึง 300-400 ยูนิต
โอ้โห
แทบไม่น่าเชื่อ
แสดงว่าความต้องการในลักษณะที่พักอาศัยแบบเนี้ย คือไม่ได้ฮิตในกรุงเทพอย่างเดียวนะ
ผ มกำลัง
อืม
นั่งวิเคราะห์กันอยู่
ที่เชียงใหม่ก็เป็น เออมันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไร
นะครับผมกำลังนั่งวิเคราะห์กันอยู่เพราะว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาจาก
ฮะ อืม
คอนโดจะเริ่มมา บูมมาสัก2 ปี 3 ปีที่แล้ว
ครับ
นะครับเปิดตัวขึ้นมาก็ขายหมดเกลี้ยงภายในวันเดียว
อ่า อืม
หลังจากนั้นก็มีโครงการที่ขออนุญาต กันเนี่ยนะครับรวมแล้วประมาณ40กว่าแท่งเนี่ย
ฮะ ครับ
ก็ทยอยเปิดตัวอะไรบ้างเนี่ย
อ่าอ่า
ข้อมูลผมเนี่ยยังไม่ชัดผมยังไม่กล้าฟันธงว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่เราก็กำลังตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด
อ่าครับครับครับฮะ อ่า
แล้วเรากำลังวิเคราะห์กันอยู่ว่ามันเป็นอย่างไรกันแน่
ฮะ ว่ามันมีคนมาทำ
ว่ามันเป็นยังไงกันแน่
เป็นคอนโดมิเนียมผมว่าถ้า40กว่าแท่งเนี่ย
ครับ
น่าจะเป็นสักพันยูนิตเหมือนกัน
ประมาณ 3,000
3,000 ยูนิต
ประมาณ 3,000
ที่มีคนอยู่แล้วทำไมคนถึงไปซื้
ครับ
ออยู่เป็นคนพื้นที่หรือคนนอกพื้นที่หรือชาวต่างชาติ
ครับ คือหาดใหญ่เนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษก็คือมันจะเป็นเมืองศูนย์กลางการค้าชายแดนใต้ที่โคกฮะ
เอามา อืม ใช่ครับใช่ครับฮะ
ลูกค้าทั้งทางชาวสิงคโปร์
อืมมาเล
ชาวมาเลเซียนะครับอินโดเนี่ยจะเข้ามาทางใต้เนี่ยเยอะมาก
อินโดนีเซีย ครับ อืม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 
นะฮะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยกลุ่มลูกค้าพวกนี้เราก็ไม่มีตัวเลขชัดเจนกำลังรวบรวมกันอยู่ว่า
ครับ ครับ
เป็นกลุ่มหลักหรือเปล่า
เออ
ที่จะมา
คนซื้อ
ฮะฮะ
ที่เป็น target เขาเนี่ยฮะ
ครับครับ
ฮะ
ส่วนหนึ่งก็คือสงขลาเป็นเมืองมหาลัยอันนั้นตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่ง
อืม โอเคโอเคเด็กๆก็ไปเช่าอยู่ซื้ออยู่
ครับ ไปซื้ออยู่อัน
ดีกว่าไปเช่าอะไรแบบนั้นถ้าเขาคิดอย่างนั้นนะฮะ
ฮะฮะอันนั้นตอบโจทย์ได้ระดับหนึ่งแต่ว่าในระดับที่จะต้องเพิ่มขึ้นเป็น2-3 พันยูนิตเนี่ยก็อาจจะต้องดูมันอีกระยะหนึ่ง
อืมอืม ครับ อืม ครับ โอเคก็
ซึ่งต่างกับ บ้าน low-rise บ้านพักอาศัย2ชั้น3ชั้น
อ่า อ่าพวกนั้นเป็นยังไง
ใน สเกลสัก5ล้านไปถึง15ล้านเนี่ยนะครับอันนั้น ค่อนข้างดีมาหลายปีแล้วประมาณ10 ปีแล้ว
อืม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 
แล้วกลุ่มลูกค้าเนี่ยจะ
แต่ก็เป็นนักธุรกิจอะไรแบบนั้นย้ายฐาน
ย้ายถิ่นฐานจากข้างล่างขึ้นมา
อืมอืมแล้วก็มาอยู่กันที่หาดใหญ่
ครับ
อืมนะครับ
จาก3จังหวัดก็ย้ายขึ้นมาตั้งหลักทำมาหากินกันและซื้อ
อ่า ครับครับ อ่า อ่า ซื้อบ้านพักอาศัยซื้ออะไรอยู่อืม
บ้านช่องหาซื้อบ้านพักอาศัยซึ่งมันเป็นศูนย์กลางจริง
มันก็
เราก็มีสถานีรถไฟมีสนามบิน
ก็จะงงง อืม อ่าที่หาดใหญ่
นะครับมีทางหลวงพาดผ่านและสามารถที่ออกไปทางมาเลเซียออกไปทางสิงคโปร์ได้สะดวกเรามีสนามบินนานาชาติ
อืม อืม ก็ถือว่าพร้อมนะ
ครับ
หาดใหญ่ที่ถือว่าพร้อมที่เป็น
ครับ Facility โอเคครับทางหาดใหญ่ครับผม
center นะฮะ พวกศูนย์การค้าอะไรขนาดใหญ่มีไหมฮะหรือว่าออฟฟิศขนาดใหญ่ๆอ่า
ศูนย์การค้า มีครับซึ่งปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือเซ็นทรัล
เซ็นทรัลไปลงแล้ว
นะฮะ ไปลงเซ็นทรัลเดิมมีอยู่แล้ว
มีอยู่แล้ว
แล้ว
อ่า
กำลังก่อสร้างอยู่ใหญ่มากนะครับใหญ่มากจะเปิด
เพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าเซ็นทรัลนี่บุกภูมิภาคเหลือเกินนะฮะ
<laughs> จะ
อุบลนี่เพิ่งไปแล้วเพื่อนเพื่อนกันเอง
ใช่
นะฮะเปิดกันน่าดูเหมือนกัน
จะเปิดตัวจะเปิดพฤศจิกาเนี่ยนะครับโอ้
อ่า เลยครับอ๋อพฤศจิกายนนี้
ใหญ่มันทำให้
เออ
CBD ของเมือง เนี่ย
ขยายมาก
ขยายมากขึ้น
แล้วก็คึกคักเลยนะคึกคักคึกคักคึกคักนะฮะ
นะครับ ครับผมว่าเปลี่ยนโฉมของหาดใหญ่
อืมของหาดใหญ่เมื่อก่อนหาดใหญ่เนี่ย
มาก ครับ
ผมมองว่าเป็นเมืองตึกแถว
ครับ
เป็นเมืองอาคารพาณิชย์
ครับ
ที่ซื้อขายกันในแนวราบถ้าส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ผู้คนก็คึกคักมากนะครับ
ครับครับ ครับ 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 แต่แปลกครับ
อืม
office building นี่แทบจะไม่
อืม อืม แทบไม่มี
แทบไม่มี
ไม่มีเขาก็อาจจะใช้ออฟฟิศ
ฮะฮะ
คือที่อยู่
ฮะ
ก่อกันไปนะอืม
มีอยู่สักสองสามแท่งที่เป็น office building นะครับก็ไม่สูงมากประมาณสัก7ชั้นหรือ10ชั้น
อ่าฮะ อืม ครับครับ
ก็เคยไปนั่งคุยนั่งประชุมนั่งอะไรกันก็ไม่ได้ดีมากนะครับไม่ได้ดีมาก
อืมอืม อืม นะครับ ก็คนน่าจะมีพื้นที่ในการ
ครับ
เหมือนอาจจะทำงานในบ้านหรือทำอะไรแบบเนี้ย
ครับ
ในอาคารพาณิชย์อะไรก็เป็นไปได้นะครับ
ครับครับ ครับ
แล้วไอ้ตึกแท่งๆเนี่ย เป็นของ property รายใหญ่ไหมที่เข้าไปหรือว่าเป็นของคนพื้นที่ที่ทำเอง
มีทั้งสอง
ทั้งสองรูปแบบเลย
อย่างครับทั้งสองรูปแบบครับรายใหญ่ก็เริ่มบุกต่างจังหวัดละ
นะฮะอืม อืมอืมอืม
แต่ว่าที่เริ่มกันตั้งแต่
อ่า
สามหรือสี่โครงการแรกเนี่ยจะเป็น
อ่า
local
โอเค
เป็น local ฮะ
ครับครับ
รายใหญ่เนี่ยเพิ่งลงไป
อ่า อ่าเท่าที่ดูหาดใหญ่นี่น่าจะเจริญสูงสุด ในภาคใต้ที่มีการก่อสร้างอยู่ทุกวันนี้
ใช่ครับใช่ครับ
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะฮะเท่าที่คุยกับคุณแบน
ใช่ครับเศรษฐกิจดีมากครับเพราะว่า
เออ
สำคัญที่สุดตรงด่านสะเดา
ครับ
ตรงด่านสะเดาเนี่ยซึ่งถือว่าเป็นเมืองหน้าด่านของสงขลาเนี่ยนะครับ
ครับ
ตรงนั้นเนี่ยมี ปริมาณสินค้าแล้วก็ปริมาณคนเข้าออกเนี่ย ปีหนึ่งเยอะมาก
ด่านสะเดาเนี่ยผมยังไม่เคยไปแต่ว่าตรงนั้นเลย
ครับแล้วก็เป็นด่านที่มีรายได้ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นอันดับหนึ่งหรือหนึ่งของประเทศนะครับที่สร้างรายได้
อืม อ่า ในของประเทศเลย
ด่านสะเดาครับผมครับผม
ในการ ส่งออกสินค้าอะไรเงี้ยนะ
ครับผม แล้วคนที่เข้าออกด่านถ้าพี่โคกจะไป
อ่าอ่า อ่าอ่า
หาดใหญ่ช่วงวันพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยนะครับจะเห็นเลยว่าตรงด่านสะเดานี่จะ
อ่า อ่า มันจอแจเลย
มหาศาลมากมหาศาลมาก
อืมอืมผมว่าจะเป็นเหมือนจีนแล้วนะถ้าคุณจอแจแบบนั้นนะเวลาคนมันเดินปั๊บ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 เข้าไป
ครับ ครับ เพราะนอกจากที่สงขลาหรือทางใต้เนี่ยจะมีหาดใหญ่เป็นเมืองเศรษฐกิจแล้วเนี่ย
อ่า อ่า อืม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 
ทางด้านศิลปวัฒนธรรม
ครับ
ทางด้าน เรื่องของสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์
ฮะ ฮะ
เราก็มีเยอะนะครับ
คือรวมอยู่ในหาดใหญ่
ก็เป็นรัศมีโดยรอบเนี่ยครับอย่างหาดใหญ่เนี่ย
เอาเป็นรัศมีอยู่นะเออ ฮะ
หาดใหญ่เป็นเมืองเศรษฐกิจพอเรามาสงขลาเนี่ยนะครับ
แล้วก็ไปสงขลาไปสงขลาอ่า
ทางสงขลาก็ถือว่าเป็
อ่า
นเมืองพักผ่อนละ
เหมือน
ศูนย์ราชการแล้วก็เป็นเมืองท่องเที่ยว
เมืองท่องเที่ยว หน่อยๆก็ยังเป็นเศรษฐกิจด้วยนะครับ
ครับเป็นเศรษฐกิจด้วยแล้วก็เป็นเมืองเชิงพักผ่อนอาหารไปทานอาหารไปพักผ่อนกัน
อืม อืมอาหารการกินอืม ครับ
ขึ้นไปทาง สิงหานครทางสทิงพระตรงนั้นก็จะเป็นเรื่องของวัดพระโคะ
ฮะ ฮะ
นะครับซึ่ง หลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ
อืมตรงนั้นนะฮะเหยียบน้ำทะเลจืดหลวงปู่ทวด
ดังมากครับผม
ก็
ครับ นะ
ฮือฮากันตรงนั้นนะฮะฮะ
เรือกันก็เลยขึ้นไปข้างบนนิดนึงก็เป็นเรื่องของทะเลน้อย
อืม ครับ
นะฮะติดพัทลุงละ
ทะเลอ่าวทะเลน้อยนะฮะ
แต่ว่าก็ถือว่าเป็นลุ่มน้ำทะเลสาบสงขลา
มีนกนักอะไรเยอะนะฮะอืม อืมอืม
นะครับมีความหลากหลายทางประวัติศาสตร์แล้วก็มีเป็นทรัพยากรที่ผมว่ามีคุณค่าทางด้านการท่องเที่ยวนะครับ
อืมครับ ที่ มากเลยนะ
มาก
โอเคครับก็เราคุยกับ
มากทีเดียว
คุณแบนได้แบบลึกๆมากเลยนะฮะก็ ช่วงนี้เบรกกันนิดนึงเดี๋ยวผมชอบรายละเอียดพวกนี้นะฮะเดี๋ยวกลับมาคุยในช่วงหน้ากันต่อนะครับสักครู่ครับ
ครับผม ครับ ครับ